กราบนมัสการครับหลวง
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่
ปู่
เอาเจริญพร
ะ
บุญรักษาบุญรักษาพากันมายัง
เอาตัวเลขแล้วครับ งวดที่แล้ว
มา
19แม่ปูงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว19นะ งวดนี้ก็มาตามเอาคือเก่าแล้วครับ
โอ้ เพิ่นว่าเขมรดังคือบ่ไปเขมรหาฮุนเซนพูน
ก็ต้องหาเขมรแน่หาปูแน่
เตี้ย
ครับ ที่ไปแต่เขมรจังใดแต่เขมรปิดมามันบ่ช้ำใจติ
ไอ้พองๆมามาเตี้ย
เพิ่นก็มาอยู่ครับ
มาอยู่ครับ
มาอยู่ครับ
มาอยู่
ฮะแสดงตนดูมื้อเนี่ย
ครับนมัสการครับปู
FC มาถามหาใจพองๆเนี่ย
<laughs> โอ้ย
ฮะ
FC เจตัง
ไอ้พ้องเอาคนดัง
เขาดัง
ว่ามีบ่เนาะ
ดังบ่ครับ
แม่นเนาะ
เขามีรหัสลับอิสราเอล
เที่ยวนี้เด้
ตัวนี้ก็มีอยู่แล้วครับปู
อิสราเอลอ่ะ
ครับ
เอาเฮาออกน้ำแหน่อย่าเอาเฮาไปถิ่มหลาย
เลยสิ ครับ ก็ว่าสิมาขอรับบ้านคอยนี่แหละครับอาจารย์
เที่ยวที่แล้วก็เงียบเฮา
วันที่จะมาขอรับปู่สถานธรรม เดี๋ยวผมจะไปบอกอัน หลวงพ่อเราอันหยุดจักหน่อยก่อน
นะ ของงดเสียงก่อน
เดี๋ยวเฝ้าเคาะเดี๋ยว
นะ
ขอครับผมของดเสียงอย่างน้อยนะครับ
ขอเวลา
สต็อปก่อนครับ
10 นาทีครับ
นะ เอาละ นะไอ้พองๆก็เพิ่นขยันหาเนาะคันเพิ่นบ่หาเพิ่นก็บ่ได้
ค่ะปู
เมียต้องกินลูกต้องใช้
คือกันหมดแล้วปู
นะเมียสองลูก
ค่ะ
สี่
ห้า
เทสครับเทค ทัดครับ
อันนี้ความจริงบ่ต้องตัดดอก
บ่ต้องตัด
ทัดครับทัด
นั่นเห็นบ่
ประวัติหลายกว่าหมู่
เอ้า อันนั้นบ่แม่นความจริง
ผู้หนึ่งอยู่เชียงรายผู้หนึ่งอยู่เชียงใหม่
นั่น
ผู้หนึ่งอยู่สุรินทร์ผู้หนึ่งอยู่ร้อยเอ็ด
เอาละปู่ FC เพิ่นสิด่า
นะเอาอย่าซีเรียสโยมอย่าซีเรียส FC ทั้งหลายอย่าซีเรียส
แล้วยานเอิญมาหอดบ่าวทิดแก่น
หลวงตาทำงานเหนื่อยก็เลยพูดให้ยิ้มเฉยๆ
ยิ้มแย้มแจ่มใสปะปู
นั่นแหละ ไทยเพิ่นบังนี่แม่พุ่นหลวงปู่สร้างเ
ได้แล้วครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
พิ่งโดดลงมาเนี่ยว่าเสีย
ขารับโศกน้ำปูเนาะ
นี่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 วองปูเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด
ร่วมสร้างบอกเพิ่นว่าร่วมสร้างกุฏิ
อ่ะปู
ให้พระอยู่อาศัยเข้าพรรษาน่ะจังซั่นน่ะนี่
ท้ายแล้วเด้อนี่ปูเด้อหันกลับกล่องพี่น้อง
ร่วมสร้าง
ซึ่งในรถพระธรรมพระทำเองเลย
กุฏิพระธรรม
ถ้าทำเอง
เอาละเนาะงวดที่แล้ว91กะ
ค่ะ
หวังว่าคงจะประสบผลสำเร็จ นะ เพราะนั้น FC ของหลวงตาที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลก็อย่าเพิ่งน้อยใจเพราะไอ้พองๆเขากำลังไปอิสราเอลอยู่ นะเขาไปเที่ยวอิสราเอลเขาไม่ค่อย
ค่ะ
ได้กลับมาสักเท่าไหร่
ครับ
ในเมื่อเขากลับมาเขาก็มาหาหลวงปู่เหมือนเดิมมันแหละ
ค่ะปู
นะอย่าน้อยใจ
ปูแล้วจะน้อยใจเนาะผมกระทายผมก็ลงให้ปูอยู่
เอาละ
เอาครับ สามตัวสองตัวแล้วครับปู
นะ วันที่16นี้
ครับ
กรกฎาคม
กรกฎาคม
นะกรกฎาคมโอ้ยอ่านบ่เป็น นะ ก็ได้มีคุณพระ ครูบาอาจารย์ที่ ท่านย้าย จากเมืองเหนือมาจำพรรษาด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านอยู่ที่วัดของท่านไม่ได้ นะท่านก็เลยมาจำพรรษานี่ นะเมื่อวานนี้ก็มีอยู่รูปหนึ่งก็ให้กลับไปเพราะมันไม่มีที่ให้ อยู่อาศัยก็ ไล่กลับไปรูปหนึ่ง เมื่อวานเนี่ย พระ อาจารย์มหา ดวง ก็ไม่รับ นะ ก็เลยไล่กลับไปรูปหนึ่งให้กลับไปที่วัดเดิม ส่วนสองรูปนี้ท่านมาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา ก็ท่านก็อยู่ ท่านก็ได้นิมิต เห็น
นิมิตเห็นบ่ปู
มุเจ้าคือบ่ถามเห็นหยัง
เห็นหยังครับ
เห็นหยัง
กำลังสิถามว่า
<laughs> โอ้ลืม
เห็นหยังปู
ปูเห็นหยังครับ
เห็นหยังค่ะ
แล้วท่านก็ได้นิมิตเห็น
เห็นหยังครับ
เห็นหยังครับ
รหัสโชคลาภ
เห็น
เป็นรหัสหยัง
โอ้ยอย่าให้ว่าเถอะ
รหัสโชคลาภมาพร้อมเขียนเฮา
<laughs>
ขณะสวดมนต์ทำวัดอยู่ท่านก็ได้มองเห็น ทั้งหมด6 จุดด้วยกัน
โอ้
หกโตเลยตัวนี้
ทั้งหมด6 จุดด้วยกัน
ป้าทุกโตพี่น้อง
มีจุดไหนมั่งครับปู่
ฮะ
จุดแรกครับ
มีจุดไหนมั่ง
จุดแรก
ครับ
เขาเจอบ่ได้บัดนี้
เปิดตำราเลยปู
เขียนปู
เปิดตำราเลยครับ
เขียนใส่ปากกาอันเขียนใส่สมุดอยู่น้ำมือปูบ่แม่นบ่
จุดแรก
จุดแรก
เอาปากกาให้ปูเร็ว
จือบ่ได้บัดนี้
จุดแรก
ปากกาให้ปู
ลงพิมพ์
ปูเขียนจากก่อนปูกำลังคิดอยู่พี่น้อง ฟังสะก่อนก่อนสิพิมพ์ก็ให้ปูเว้าสะก่อนพิมพ์บ่ได้ <laughs> พิมพ์ก่อนบ่ได้
เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกัน
หืม
ปูท่านได้เห็นอยู่พี่น้อง เพิ่นเห็นหกตัว
ทางพุ่นเพิ่นเห็นแล้วบ่
ตอนนี้รุ่นข้างคักนะ
แล้ว
เฮาบ่ทันได้เห็นเด้บาดนี้
ปูคือลำเอียงคือบ่ให้เฮาเห็นเนาะ
ทันได้แล้ว
เอาบ่
เดี๋ยวไม่ทันแล้วหรอก
รอพี่น้องรอ
เนอะ
ตอนนี้
จะคัดให้
เดี๋ยวท่านคัดให้แล้วเดี๋ยวพี่บุญธรรมเป็นคนเขียนอีกรอบหนึ่งนะครับ
เออ
อันนี้ของ
รอ
ค่อยดูชัดๆตัว
แม่ไทยทีวี
ครู่นะคะ
ใหญ่ๆ
แม่ไทยทีวีคือให้สามตัวตรงที่เนาะนี่เนาะ
และ ของ เอาและของนะครับ
ของปู่
ของปู่เอง
และของมีของแม่อุทัยเทวีนะ และของปู่ สถานธรรม และของปู่สถานธรรม
จังๆครับ
เอา
นะครับ
พี่น้อง
อยู่ทางพุ่นอ่านให้ฟังแหน่
อ่านให้ฟังอยู่อ่านให้ฟังอยู่ และของปู่สถานธรรม
บ่ทันได้ขัดอยู่
กับ
เอา
61
คลิปนี้ได้ครบเลย
ใช้ครบเลย เพราะว่าพี่กำปองบอกว่ามาเอาทีเดียวให้หมด
ทั้งของปู่ประหลัดวังด้วย
ของปู่ประหลัดวางด้วย
ปู่ประหลัดวังงวดที่แล้วนี่91
ก็ ของพระใหม่ด้วย พระใหม่ที่มา
พระที่จะมาจำพรรษา
จำพรรษาที่นี่ เห็น6ตัว แล้วก็
อืม
แม่อุทัยเทวี
05อย่างเนาะนี่เนาะ
ปูตัวใดปูปูคือเบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวลงพิมพ์เราเตรียมพิมพ์ตัวใหญ่ๆ
05
วงกลมแล้วบ่ค่ะปู
พิจารณาอยู่
วงกลมให้แน่ค่ะ เอาเน้นๆคือ19ว่าหันนะปู
เอากำลังไหลอยู่เนาะ
ว่าหันปู
เอาเรียบร้อยแล้วนี่ปู่ยื่นให้แล้วเรา
ได้ตัดไหมปู่ตัดไหมหรือว่าตัดเอาเองปู่
ลงพิมพ์
บ่หลายตัวดอกเลขนะบ่เลขบ่หลาย
รีบรีบพิมพ์รีบพิมพ์
เลขบ่หลายตัว อย่างละชุด
อุทัยเทวี663
อันนี้เอาหกตัวอันนี้หกตัวก่อนหกจุด
อุทัยเทวี 663
โอ้ 6
หกจุดกันหกเอาหกจุดก่อน
6 จุด 6 จุด เดี๋ยวรอลงพิมพ์พี่น้อง
205
พี่เขียนอุทัยเทวีแล้วขึ้นอุทัยเทวีก่อนก็ได้
ทีมงานมาหลายมือนี่
สีนอก
เดี๋ยวเขียนเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูทีเดียวนะ
เลขอันนั้นเลขสวดมนต์เพิ่น
อ๋อครับ
หกโตนั่นน่ะ
โอ้ครับ
205
เออ
825
อ่ะเดี๋ยวคอยดูเทีเดียวพี่น้อง
ได้แล้ว
แล้ว
บอกเพิ่นค่อยเบิ่งน้ำตาเทียนที่ปู่ได้มาจากปู่ประหลัดวัง
เอา เอามาบัดนี้ พี่น้องเบิ้งให้
ปู่ยังเปิดโทรศัพท์อยู่
บุญธรรมถือให้
พุ่นเอาวางเผื่อไอ้ทำเหมือนทำแบบสลานั่น
กล่องมันหลายเดี๋ยววางไว้เสานี่มาสิได้ถ่ายน้ำกัน
มาไว้สลา สลา
นี่แม่สั้นเลยนี่แม่
สลาพระ
ตั้ง
สั้นเลยนี่
ข้างบนน่ะข้างบนน่ะ
โอ้เดี๋ยว
ตั้งไว้เลยนี่มันจะได้ถ่าย
นี่ละ
ปู
สลานี่ละเพิ่นได้
บ่แม่นศาลากุฏิหลวงปู่กำลังสร้างกุฏิ
กุฏิ
เอาถ่ายไปติด
กุฏิ
เอา
440เด้อ
พี่น้อง
กุฏิ
ที่ศรัทธาญาติโยมได้โชคแล้วส่งมาให้สร้างกุฏินั้น
อ๋อหมายความว่าญาติโยมได้โชคด้วย
เดี๋ยว
ถูกต้อง
ก็เลยได้สร้างกุฏิด้วยบอกค่ะปู
เอา
กุฏิหลังนี้เพิ่งสร้างใหม่นะคะ แล้วก็พระอาจารย์ที่จะมาอยู่กุฏิหลังนี้คือฝันใช่ไหมปู่
แม่น
เพิ่นฝันได้6ตัวบ่ปู่
เพิ่นนั่งสมาธิกำลังสวดมนต์อยู่หั่น
โอ
บ่แม่นนั่น
้
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิอยู่
เลขนั่งสมาธิหรือว่าเลขนั่งเอาเนาะ
ฮะที่ว่าเลขนั่งเอาอีกแหละ
205825
นั่งสมาธิ
เลขเพิ่นสวด
นั่งสมาธิสวดมนต์
นั่งสมาธิอยู่
นั่งสมาธิ
แล้วมีนางอุทัยเทวี
กระโดดขึ้นมา
กระโดดขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยดูที่ท้องนางอุทัยเทวี
ก็เลยเห็น6 ตัวนี้
แล้วก็เห็นตัวเลข6ตัวนี้ นั่นชัดเจนจะบะเชง
สบายเจงคือหยัง
ชัดเจนเหรอปู
อ่ะตามนี้เด้อพี่น้องนะคะ
ภาษาเขมรภาษาสวย
เหรอ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
205825663 993เลขปู่สถานธรรม051
มาดูนะ
059 056
คนเห็นบ่
ส่วนของปู่สถานธรรมก็คือ051
ค่ะ
เอียงเข้ามา
059 056นะครับที่ได้มาจาก ปู่ประหลัดวังนะครับปู่ประหลัดวังงวดที่แล้วนี่91ตรงๆนะครับ อ่ะ663กับ993นั่นมาแต่ไส ของปู่เนาะ
ของอุทัยเทวี
ของไทยเทวีบ่โอ้เพิ่นเห็นเนาะอันนั้น อ่ะโอเคครับพี่น้อง
อย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวจะเอาเลขที่ไปขอให้เพิ่นไปตีเอาเอง
ครับ อ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น